อยากได้รถเก๋งขอไซส์ใหญ่ภายในกว้างจะพลาดรุ่นนี้ได้ไงทุกคนนั่นก็คือ โตโยต้า แคมรี่ ที่มาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้ผมบอกเลยนะคะได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัว จี ดี โฟร์ เอส ที่มาพร้อมกับปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ไม่น้อยมากเลยค่ะซึ่งคันนี้นะคะขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้คันนี้ดูคลิปนี้ต่อค่ะนี่เลยล้อแม็กเขาเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวไฟกระจกเขามีให้แล้วพร้อมกับตัว blind spot ด้านนี้เองเวลามีมอไซค์มาใกล้นะคะสัญญาณตรงนี้จะเตือนเลยว่าติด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 นี่มีมอไซค์บันโดนเรานะคะทุกคนแล้วก็ที่จับนะคะเป็นแบบ keyless มาดูภายในพร้อมกันทุกคนดูภายในนะคะอันนี้คือฝั่งคนนั่งด้านหน้านะคือกว้างมากเบาะใหญ่มากนั่งสบายเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะทุกคนคอนโซลของเขานะคะมีความแบบว่าเป็นลายๆนิดนึงให้ดูมีกิมมิคอะไรหน่อยนี่แล้วโครงสร้างตัวรถล่ะเป็นยังไงมา ทางร้านของเรานะคะรับประกันโครงสร้างทั้งตัวรถนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนทุกคนดูเลยไล่ยาวไปเลยนะคะนี่ซอกน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะคะใครเห็นแล้วคันนี้ถูกอกถูกใจอยากจะเป็นเจ้าของสามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์รีบทักมาเลยนะเพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่เราจองรถแค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเข้ามาดูรถไม่เป็นไรส่งฟรีค่ะมาดูฝั่งคนนั่งกันบ้างดีกว่าด้านหลังทุกคนกว้างมากเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูเลยนะคะว่ากว้างขนาดไหนอุ้ยเขามีแอร์ให้ด้วย ทุกคนดูดิกว้างมากอ่ะคือมันกว้างได้ขนาดเนี้ยมีแบบว่า ยู เอส บี ให้ชาร์จแบตนะคะด้านข้างก็เป็นม่านม่านบังแดดแบบนี้เฮ้ยไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะคะทุกคน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะมาดูด้านท้ายกันน้องเป็นทรงสี่ประตูอยู่แล้วเพราะเป็นเก๋งเนาะนี่เซ็นเซอร์มีให้ค่ะทุกคนกล้องถอยก็มีให้แล้วนะคะเปิดท้ายดูกันเลยดูด้านท้ายกันต่อค่ะนี่เลยด้านท้ายถือว่าค่อนข้างกว้างเลยแล้วใครสงสัยไหมว่าช่องอันนั้นคืออะไรเดี๋ยวจะไปเฉลยกันค่ะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ยางอะไหล่ก่อนอึ๊บอ่านี่อุ๊ยอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักแน่นอนอ่ะมาเฉลยรูตรงนั้นก่อนทุกคนก่อนอื่นอุ้ยฝั่งนี้ก็กว้างทุกคน ตรงเบาะนี้เขาสามารถถอดออกมาได้ทุกคนนี่ไง ตื้อตื่นสำหรับใครนะคะชอบตีกอล์ฟเนาะขี้เกียจหยิบอุปกรณ์หรือว่าใครที่เดินทางต่างจังหวัดแล้วลืมของไว้ด้านหลังไม่ต้องลงรถไปเปิดนะคะเราสามารถล้วงมือไปได้เลยอย่างนี้นี่อย่างนี้ทุกคนเห็นไหมไปดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างดีกว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะตามฟ้องมาได้เลยมามาดูกันเก้าสิบเก้าบาทได้ขับแคมรี่ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ นี่มาอุ้ยที่นั่งเขาสามารถเซตได้สองที่นะคะนี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองกดเลขสองให้ดูปุ๊บ นี่เลขสอง เบาะเขาปรับโอ้ใครปรับไว้ขนาดนี้ทุกคนเลขมาโอ้ สูงมาก มีคนปรับไว้ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยมาเลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสาม